KhunTao สะใภ้อียิปต์มาแล้วจ้า วันนี้นะคะ KhunTao ก็มีเมนูใหม่มานำเสนอเช่นเคยค่ะ เป็นเมนูไข่ที่แสนอร่อยที่คนอาหรับในหลายๆประเทศเนี่ยนิยมทานกันค่ะ รวมไปถึงคนตุรกีด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเมนูชักชูก้าค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมะเขือเทศค่ะ ใช้หลายลูกเลยนะคะ แล้วก็มีพริกหวานนะคะ KhunTao หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ พริกหวานเนี่ยต้องใช้เป็นพริกแดงนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ ซึ่งซอยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยู่ประมาณสองลูกค่ะ จะใช้เป็นหอมแขกหรือว่าเป็นหอมหัวใหญ่ธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็มีผักชีค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้พาสลีย์ได้เช่นกันนะคะ จะเป็นผักชีหรือพาสลีย์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบสำคัญนั่นก็คือไข่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือ KhunTao จะเอามะเขือนะคะ ไปลวกน้ำค่ะ เพื่อที่จะปอกเปลือกค่ะ ตอนนี้ KhunTao ก็ต้มน้ำจนเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือลงไปค่ะ เอ่อ ก็จะต้มประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อที่จะสามารถลอกเปลือกได้ง่ายค่ะ เราจะไม่ต้มให้ถึงกับสุกนะคะ เวลาผ่านไปหนึ่งนาทีได้แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมะเขือแตกแล้วเนาะ แบบนี้เราก็ตักออกได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ แช่ลงไปเลย ร้อนนะเนี่ย ร้อน ไม่ใช่ไม่ร้อน แช่ไม่นานเท่าไหร่นะคะ ประมาณสามสิบวิก็ได้แล้ว เราก็จะลอกเปลือกออกเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือที่ลอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า อ่ะ ก่อนที่จะไปทำนะคะ ขอแนะนำบรรดาเครื่องปรุงต่างๆที่เราจะใช้ ก็จะมีผงยี่หร่า พริกป่น พริกปาปริก้า พริกไทยดำ เกลือค่ะ เราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ KhunTao ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่เลยนะคะ เมื่อหอมเริ่มหดตัวลงบ้างแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกหวานลงไปค่ะ เราก็จะคนๆคั่วๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งตัวพริกหวานเนี่ยอ่อนตัวลงค่ะ ตอนนี้นะคะ กลิ่นของพริกหวานกับหอมเนี่ยหอมมากแบบแค่นี้ก็แบบน่ากินแล้วอะ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องการให้พริกหวานมันนุ่มกว่านี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องคนอยู่ตลอดก็ได้นะคะ คือประมาณว่า คนแป๊บนึง แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้ให้มันแบบสุกให้มันนุ่ม จากนั้นก็ค่อยๆคนอีกที เพื่อป้องกันไม่ให้มันไหม้แค่นั้นเองนะคะ เอาละค่ะ เมื่อได้ประมาณนี้นะคะ เกือบไหม้เหมือนกัน เราก็จะใส่มะเขือของเราลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึง ใช้ไฟอ่อนค่อนกลางนะคะ ตอนนี้เราก็จะบี้ๆตัวมะเขือนะ คุณต่อขอเติมน้ำเพิ่มอีกหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวสักพักเราจะต้องเคี่ยวนานค่ะ ช่วงเวลานี้เองก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะ จากนั้นเราก็จะทำการปรุงเลยค่ะ KhunTao จะใส่ผงยี่หร่าลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ปาปริก้า พริกป่นค่ะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดผุดๆแล้วนะคะ KhunTao ก็จะปรุงรสไปก่อนค่ะ ใส่เกลือนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา พริกไทยดำตามชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ KhunTao ก็จะลดไฟลงเป็นไฟอ่อนนะคะ เราจะปล่อยให้มะเขือเนี่ยสุกแล้วก็น้ำซอสเนี่ยข้นดีเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาคอยดูเป็นระยะระยะนะคะ ระยะเวลาในการเคี่ยวซอสให้ข้นนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ซอสของเราก็ดูน่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยว KhunTao จะชิมก่อนนะ เพียงเท่านี้ก็อร่อยแล้ว เอาล่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะตอกไข่ใส่เลยนะคะ พอตอกไข่ใส่ไปแล้วเนี่ย เราก็ก็ต้องแบบไอ้ตักตรงข้างๆขึ้นมาหน่อยนะคะ ให้มันครอบไอ้ตัวไข่ไว้ ที่ทำแบบนี้เพราะว่ามันจะได้อยู่กันเป็นลูกๆ ไม่แบบกระจายตัวเข้าหากันนะคะ KhunTao ก็มือใหม่เหมือนกันนะ ตอนแรกนะคะว่าจะใช้แค่หกลูก แต่เปลี่ยนใจจะใช้แปดลูกค่ะ แปดฟอง แปดฟอง ไม่ใช่ลูกสิเนาะ ฟองสุดท้าย ฟองสุดท้าย กระจายตัวนิดนึง จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ คือ KhunTao ไม่อยากให้มันสุกมากนะ ทำไปทำมานะคะ KhunTao ลืมขั้นตอนสำคัญค่ะ ต้องใส่ผักชีลงไปด้วยนะ ปิดฝาอีกรอบนะคะ เวลาผ่านไปประมาณ แปด นาที เก้า นาทีได้นะคะ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยว KhunTao จะตักใส่จานเลยนะคะ นี่ก็ปิ้งขนมปังไว้หนึ่งแผ่นนะ สองอันแล้วกันนะ ตักน้ำด้วยนะคะ นิดนึง เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว KhunTao จะไปทานให้ดูค่ะ ก่อนจะทานขอผ่าไข่ดูนิดนึงนะคะ โหค่อนข้างจะสุกนะคะ จริงๆอยากให้มันเยิ้มๆอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของเรานะคะ วันนี้ KhunTao จะลองทานกับข้าวนะ แล้วก็ขนมปังปิ้งค่ะ เดี๋ยวเรามากินเลย เอา เอา เอากับอะไรก่อนดี เอากับข้าวก่อนเนาะ คราวนี้มาลองแบบไม่ ไม่ ไม่กินกับข้าวบ้างนะคะ ตักมะเขือหน่อยนะ นี่ เช่นเคย ดีอร่อยมากค่ะ อันนี้ confirm เลย คือรสชาติมันก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆน้ำซอสสปาเกตตี้ แต่ว่าไอตัวน้ำเนี่ยมันจะเหลวกว่านะคะ แล้วรสชาติมันก็จะมีความแบบเปรี้ยวของมะเขือเทศนิดๆ แล้วก็มีความหวานที่เคี่ยวมาจากตัวหอมหัวใหญ่อะค่ะ มันเป็นความหวานแบบธรรมชาติแล้วมันละมุนอร่อยดีมาก มันจะมีความเผ็ดนิดๆจากพริกไทยดำที่ใส่ลงไป แล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศนิดๆหน่อยๆ ซึ่งมันทำให้รสชาติมีเสน่ห์มากขึ้น อยากให้ลองทำดูนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันไม่ต้องใช้ซอส ไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้แค่เกลือพริกไทยแล้วก็เครื่องเทศ รสชาติออกมาอร่อยดีงามมากค่ะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะลองกินกับขนมปังปิ้งบ้าง ขนมปังแผ่นแบบนี้ก็โอเคเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่เข้าเท่าไหร่ โดยปกติถ้าเป็นคนอาหรับเนี่ยเขาก็จะกินกับขนมปังแผ่นแบบอาหรับนะคะ หรือไม่ก็เป็นขนมปังแบบที่แข็งๆอะค่ะ ที่มันเป็นแท่งๆยาวๆแล้วก็แข็งๆ แบบนั้นน่าจะเข้ากันมากกว่า เนื่องจากว่าขนมปังแผ่นแบบนี้มันค่อนข้างจะนิ่มไปนะคะ นุ่มนิ่มไป สรุปแล้วนะคะ เอาเป็นว่า KhunTao จะกินกับข้าวเนี่ยแหละค่ะ แบบคนไทยคนเอเชียเนาะ กินกับข้าวก็เข้ากันค่ะ แล้วเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบด้วยนะคะ ยังไงอยากให้ลองไปทำดูนะคะ เมนูนี้ แล้วคุณจะติดใจค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ก็ขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชักชูก้าครั้งแรกของ KhunTao นะคะ ครั้งแรกที่ได้ทานเนี่ยก็คือตอนที่ไปฮันนีมูนกับพ่อละมุดที่ปายค่ะ แล้วก็มันมีร้านอาหารอาหรับร้านหนึ่งนะคะ ก็ได้ไปลองทานแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยดีอะชอบนะคะ แรกๆก็จะรู้สึกแปลกๆนิดๆ แต่พอกินไปกินมาก็แบบอร่อยติดใจมากเลย แต่ต้องขอบอกก่อนว่า ชักชูก้าที่ KhunTao ทำในวันนี้อร่อยกว่าของร้านนั้นมากค่ะ ใดๆก็ตามอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไง ก็ลองมาคอมเมนต์กันดูนะคะ KhunTao ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือน KhunTao หรือเปล่าค่ะ เอาละค่ะ KhunTao ต้องไปจริงๆแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมสโลแกนของ KhunTao อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ